สวัสดีฮะวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับเหรียญสิบ บาทสมัยรัชกาลที่ สิบ ที่มีลูกค้านะครับส่งมานะครับให้นะเช็คประเมินราคานะครับนะก็วันนี้ผมจะมาให้ดูนะครับซึ่งเหรียญนี้นะเป็นเหรียญที่ทำออกมานะครับเพื่อให้ดูเป็นเหมือนที่จะเป็นพระเศียรตรงนะพระเศียรตรงนะครับก็นะที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นะครับนะบอกเลยว่าเนี่ยนะครับนะเป็นเหรียญที่นะพยายามแบบว่าปลอมโง่ๆครับปลอมโง่ๆนั่นแหละนะคือมึงอยากลองวิชานะก็เลยส่งมานะส่งมาขายนะครับมันก็คือผมเคยบอกหลายครั้งแล้วนะครับว่านะเหรียญประเภทอย่างเงี้ยเนี่ยคือเหรียญไอ้พวกที่เรียกว่าเหรียญแห่งความพยายามแม่งมึงไม่คิดที่จะเอาช่วงเวลาที่แบบดีๆไปทำอะไรที่มันมีประโยชน์อะแต่ว่ามันนั่งทำไม่ให้เสียเวลาอยู่อย่างเงี้ยนะนี่คือเหรียญที่แม่งต้องพยายามจริงๆแหละนะก็คือพูดง่ายๆก็คือนะต้องเอานะแคะไส้ในออกมานะแคะไส้ในระดับไหนกว่าแม่งจะแคะได้มันแคะจนแบบหูจนแบบเหรียญเนี่ยเกิดการบิดเบี้ยวนะไม่รู้ใช้เครื่องมืออะไรแต่เหรียญเกิดการบิดเบี้ยวหลังจากนั้นนะพอสามารถแคะไส้ในออกมาได้ความลำบากของเหรียญรุ่นนี้คืออะไร ก็ต้องแม่งลำบากนะเอาไส้ในเนี่ยนะสองเหรียญมาประกบกันมาประกบกันให้ด้านหัวกับด้านก้อยตรงกันนะด้านหัวกับด้านก้อยตรงกันแต่เหรียญนี้นะขนาดประกบยังประกบไม่ตรงเลยโอ้โหนะนึกถึงความพยายามความลำบากแล้วกูนี่แม่งทั้งสมเพชนะทั้งเห็นใจมากนะที่แบบว่ามึงก็เวลาช่วงเวลาดีๆอ่ะเหมือนว่างอ่ะไม่มีอะไรทำอ่ะแล้วก็จากนั้นก็มานั่งทำเหรียญนะเพื่อที่จะเอามาขายโอ้โหแม่งนะนะสำหรับเหรียญนี้นะคือมันดูง่ายๆมากอย่างหนึ่งนะถ้าผมบอกเลยนะถ้าคือหลอกต้องหลอกควายเท่านั้นน่ะถึงจะหลอกได้อ่ะเออนะเหรียญนี้นะวิธีทำนะต้องต้องบอกเลยนะว่าเหรียญนี้ด้านก้อยนั้นนะถือว่าไม่แปลกนะคือปกติมากนะปกติมากก็คือเหรียญคำว่าสิบบาทจะอยู่ด้านล่างใช่ไหมล่ะแต่ด้านหัวคุณสังเกตไหมด้านหัวให้สังเกตอะไรนะด้านหัวเนี่ยถ้าเป็นนะเหรียญสิบที่เป็นเหรียญสิบแท้เนี่ยเห็นไหมฮะคำว่านะมหาวชิราลงกรณ์เนี่ยนะจะต้องอยู่ตรงด้านหน้าคำว่ารัชกาลที่สิบไม่ใช่ว่ารัชกาลที่สิบมาอยู่ด้านหลังอะไรแบบนี้เนี่ยเพราะเวลาเหรียญเวลาเขาปั๊มผลิตผิดพลาดเนี่ยนะปั๊มผลิตผิดพลาดหรือปั๊มเป็นหัวตรงเนี่ยจะต้องเหมือนนะจะต้องจะต้องเป็นแบบนี้จะต้องมาทั้งแบบนี้เลยนะแบบนี้เลยครับครบแบบนี้เลยนะเออไม่ใช่ว่าข้างนอกข้างนอกนี่คือเป็นแบบนี้เพราะเวลาเขาปั๊มเขาไม่ได้ปั๊มแยกเขาปั๊มทั้งหมดเวลาวางบล็อกผิดพลาดอ่ะเขาปั๊มทั้งหมดครับแล้วถ้ามาอย่างนี้นะมันก็ดูออกแล้วนะครับว่าเนี่ยคือปลอมโง่ๆปลอมกระจอกงอกง่อยปลอมแบบแม่งไร้ความรู้อ่ะเออนะก็ผมบอกเลยนะเอาเวลาไปทำมาหากินผมบอกเลยว่าเหรียญนี้นะกว่าที่จะทำออกมาได้นะมันใช้เวลาเป็นวันๆเป็นวันๆเออนะถึงทำออกมาได้อย่ามาอ้างนะอย่ามาอ้างนะว่าที่บ้านลำบากนะยากจนเลยต้องทำเหรียญปลอมพยายามปลอมแปลกให้ออกมาขายเพราะว่านะครับนะ ความจนความไม่มีหรืออะไรมันอ้างไม่ได้ครับมันไม่ได้มันไม่ใช่สิ่งที่จะมาอ้างให้ทำตัวเป็นมิจฉาชีพได้นะฮะฝากไว้ด้วยละกันนะปลอมโง่ๆแบบนี้ ไม่ต้องเสนอมาหรอกครับแม่งโคตรเสียเวลานะฮะอันนี้ก็อย่างน้อยก็ได้เอามา ประจานให้ทุกคนได้เห็นแม่งสักนิดนึงแล้วกันว่าอย่าไปทำนะไม่งั้นกูด่านะเหรียญนี้นะส่งกับเจ้าของไปผมโคตรเชื่อเลยมึงเอาไปโพสที่ไหนนะเขาก็จะรู้เลยว่ามึงนี่แหละที่กูด่า เออนะโอเคนะครับก็ ถ้าเป็นเหรียญที่มีการนะทำหัวตรงขึ้นมาจริงผลิตพลาดจริงๆคือจะต้องเหมือนกันอย่างนี้นะถ้าเป็นเหรียญสิบก็ต้องด้านหัวกับด้านก้อยหรืออะไรที่แบบว่านะตัวหนังสือหรืออะไรต้องเป็นตามเป๊ะอย่างนี้ทุกอย่างไม่ใช่ว่านะมี นะผิดเพี้ยนไม่ตรงนะเนี่ยอย่างแบบเนี้ยถ้าเป็น ถ้าเป็นเหรียญหนึ่งบาทเหรียญหนึ่งบาทเห็นไหม อ่า เหรียญหนึ่งบาทนะตัวหนังสือหรืออะไรก็ต้องเป็นอย่างนี้ขึ้นตรงอะไรเหมือนกันหมดทุกอย่างไม่ใช่ว่าทั้งหมดนะขึ้นแบบ ขึ้นแบบอ่าเหรียญแบบนี้นะทั้งหมดอันนี้ถูกต้องแบบนี้ อ่าแล้วก็ด้านนอกมันต้องอยู่อย่างนี้ไส้ในต้องหันหัวขึ้นอย่างนี้ไม่ใช่สลับกันแบบนี้โอเคนะครับฝากด้วยนะครับอย่าพยายามทำปลอมมาขายครับ